เวลาเรานึกถึงโลกนะคะ เราก็มักจะจินตนาการภาพดาวเคราะห์สีน้ำเงินสวยๆ กลมๆ เหมือนลูกบอลลอยอยู่ในอวกาศใช่ไหมคะ แต่ว่ารู้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรูปทรงของโลกเรามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ ว่าทำไมโลกถึงไม่ได้กลมเป๊ะๆ แล้วไอ้รูปทรงจริง ๆ เนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเรายังไง โดยเฉพาะกับเทคโนโลยีที่เราใช้บ่อยๆ อย่าง GPS ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ จากข้อมูลที่เราหามาไล่ตั้งแต่ความเข้าใจแรก ๆ เลยว่าทำไมดาวเคราะห์มันถึงกลม แล้วก็ไปดูว่า เอ๊ะทำไมโลกถึงไม่กลมจริง มี 2 ระดับเลยนะ ทั้งเรื่องการหมุน แล้วก็เรื่องแรงโน้มถ่วงที่ไม่เท่ากัน แล้วที่สำคัญเลยคือทั้งหมดเนี้ยมันมาเกี่ยวกับการวัดค่าต่างๆ บนโลก โดยเฉพาะความสูงจาก GPS ได้ยังไง
ครับประเด็นเรื่องรูปทรงโลกนี่สำคัญมากนะครับ มันไม่ใช่แค่แบบความรู้ทางวิทยาศาสตร์เฉยๆ แต่มันเป็นพื้นฐานเลยของเทคโนโลยีหลายอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน แล้วมันก็สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งครับว่าแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะให้มันใกล้เคียงความจริงมากขึ้นเรื่อย
อ๋อ ค่ะ
ๆ ไม่มีอะไรที่แบบว่าสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรก
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยไหมคะ ทำไมวัตถุใหญ่ ๆ แบบในอวกาศอย่างดาวเคราะห์เนี่ย มันถึงมักจะเป็นทรงกลมคะ เหมือนแนวคิดเรื่องโลกกลมเนี่ยก็มีมานานแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่กรีกโบราณ
ถูกต้องครับ แนวคิดเนี่ยเก่าแก่มาก อย่างอริสโตเติลเขาก็สังเกตเห็นเงาโลกบนดวงจันทร์มันโค้งๆ หรือว่าเวลาเรือแล่นออกไปมันก็ค่อยๆ ลับหายไปตรงขอบฟ้า
ค่ะ
ส่วนเหตุผลทางฟิสิกส์จริงๆเนี่ยก็คือแรงโน้มถ่วงครับผม คือแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์เนี่ยมันจะดึงมวลสารทุกอย่างเข้าหาจุดศูนย์กลางตัวเอง พยายามให้ทุกจุดบนพื้นผิวเนี่ยอยู่ห่างจากศูนย์กลางเท่าๆกัน ซึ่งรูปทรงเดียวที่ทำแบบนั้นได้ก็คือทรงกลมนั่นเองครับ มันเป็นรูปทรงที่แบบเสถียรที่สุดแล้ว ภายใต้แรงโน้มถ่วงของตัวเอง
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ จากศาสตราจารย์โจนิธิฮอร์เนอร์เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันอ่อนแออย่างน่าประหลาดนะครับ ถ้าเทียบกับแรงอื่นๆ วัตถุมันต้องใหญ่มากๆ มากๆ จริง ๆ แรงโน้มถ่วงถึงจะมีแรงพอจะเอาชนะความแข็งของสสาร แล้วปั้นให้มันกลมได้ โลกเราก็ใหญ่พอนะครับ แต่ก็ยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะต้านทานแรงอื่นที่เข้ามากระทำได้แบบสมบูรณ์100%
แรงอื่นที่ว่านี่เองที่ทำให้โลกไม่ได้กลมเป๊ะๆอย่างที่เราคิดกัน คือแรงอะไรคะ
แรงสำคัญอันแรกเลยนะครับ ก็คือผลจากการที่โลกเราหมุนรอบตัวเองครับ
อ๋อ การหมุน
ใช่ครับ โลกเรานี่หมุนค่อนข้างเร็วนะครับ โดยเฉพาะแถวๆเส้นศูนย์สูตรเนี่ย ความเร็วพื้นผิวสูงถึงประมาณ1,675 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
โห เร็วมาก นึกภาพตามเหมือนเวลาเราเล่นเครื่องเล่นหมุนๆในสวนสนุกเลยค่ะ พอหมุนเร็วๆ เราจะรู้สึกเหมือนถูกเหวี่ยงออกไปข้างนอกอะค่ะ ที่เขาเรียกว่าแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางใช่ไหมคะ โลกก็เจอแรงนี้เหมือนกัน แล้วมันส่งผลยังไงคะ
ใช่เลยครับ หลักการเดียวกันเป๊ะเลย แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางอันนี้แหละครับ ที่พยายามจะเหวี่ยงสสารของโลกออกไป ในแนวตั้งฉากกับแกนหมุน ซึ่งแรงนี้จะมากที่สุดเลยนะครับแถวแถวเส้นศูนย์สูตร แล้วก็จะน้อยลงเรื่อยๆ จนเป็นศูนย์ที่ขั้วโลกเหนือกับใต้ ผลก็คือมวลสารของโลก โดยเฉพาะส่วนที่เป็นของเหลวก๊าซหรือแม้แต่เปลือกโลก เนื้อโลกที่มันไม่ได้แข็งเป๊กเป็นหินไปซะหมดเนี่ย มันก็จะถูกทำให้ป่องออกบริเวณเส้นศูนย์สูตร แล้วก็ทำให้โลกมีลักษณะแบนลงนิดหน่อยบริเวณขั้วโลกครับ
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้กลมดิก แต่เหมือนโดนบีบตรงขั้วโลกนิดๆ แล้วก็ป่องตรงกลางหน่อย
หนึ่งนู่นเลย มีนักดาราศาสตร์ฝรั่งเศสชื่อจองริกเตอร์ เขาเจอว่านาฬิกาลูกตุ้มที่ปารีสเดินตรงเป๊ะ พอไปใช้ที่เมืองกาแยน ซึ่งอยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตร ปรากฏว่ามันเดินช้าลงไปตั้ง2 นาทีครึ่งต่อวัน
ๆ โห แปลกจัง
ครับ ตอนนั้นคริสเตียนฮอยเกนส์ แล้วต่อมาก็เซอร์ไอแซคนิวตัน ก็ตีความว่านี่แหละผลจากการหมุนของโลกที่ทำให้รูปทรงมันไม่กลมจริง แล้วก็ส่งผลต่อค่าแรงโน้มถ่วงตามที่ต่างๆ นิวตันนี้ถึงกับคำนวณไว้ในหนังสือ Principia ของเขาเลยนะครับ ว่าโลกต้องป่องที่เส้นศูนย์สูตรแน่นอน
แล้วมันป่องออกกับแบนลงเนี่ยค่ะ มันต่างกันเยอะไหมคะ พอจะมีตัวเลขไหมคะ
มีครับ ถ้าเราวัดเส้นผ่านศูนย์กลางโลกผ่านแนวเส้นศูนย์สูตรเลยนะ จะยาวประมาณ 12,756 กิโลเมตร แต่ถ้าเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางที่ลากจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้ จะสั้นกว่าอยู่ที่ราวๆ 12,714 กิโลเมตร
ต่างกันประมาณ 42 กิโลเมตรกว่า
ใช่ครับ ประมาณ 42.8 กิโลเมตร
42 กิโลเมตร ฟังดูอาจจะไม่เยอะนะคะ ถ้าเทียบกับขนาดโลกทั้งใบ แต่ก็ชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่ทรงกลมสมบูรณ์จริง
ถูกต้องครับ และรูปทรงแบบนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า ทรงกลมแป้น หรือ oblate spheroid ซึ่งดาวเคราะห์ดวงอื่นที่หมุนเร็วกว่าโลกมาก ๆ อย่างดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์เนี่ย จะเห็นความแป้นนี้ชัดกว่าโลกเราเยอะมาก
ๆ อย่างดาวเสาร์นี้ต่างกันเยอะไหมคะ
ดาวเสาร์เนี่ยต่างกันเกือบ 12,000 กิโลเมตรเลยครับ ระหว่างเส้นผ่านศูนย์กลางที่ศูนย์สูตรกับที่ขั้วโลก
โห เป็นหมื่นโลเลย
ครับผม อย่างที่เจมส์ทัชเชลคีนนักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์เคยว่าไว้นะครับ ดาวเคราะห์และดวงจันทร์ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทรงกลมที่แท้จริง พวกมันมักจะถูกบีบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งสำหรับโลกเราเนี่ย การหมุนก็คือการบีบในระดับแรกนั่นเองครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่า โลกเป็นทรงกลมแป้น เพราะการหมุนรอบตัวเอง แต่เหมือนอาจารย์บอกว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมคะ ยังมีความซับซ้อนกว่านั้นอีกเหรอคะ
ใช่แล้วครับ คือไอ้ทรงกลมแป้น หรือที่นักคณิตศาสตร์ใช้โมเดลที่เรียกว่า Ellipsoid เนี่ย มันก็ยังถือว่าเป็นรูปทรงที่เรียบอยู่นะครับ แต่รูปทรงที่แท้จริงของโลก ถ้าเราดูตามแรงโน้มถ่วงจริงๆเนี่ย มันไม่ได้เรียบแบบนั้นเลย มันซับซ้อนกว่านั้นอีกเยอะ แล้วเราก็เรียกรูปทรงตามแรงโน้มถ่วงจริง ๆ นี้ว่า Geoid ครับ
Geoid ชื่อไม่คุ้นเลยค่ะอาจารย์มันคืออะไรคะ แล้วมันเกิดจากอะไรถ้าไม่ใช่แค่การหมุน
Geoid เนี่ยเกิดจากปัจจัยที่ 2 ที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ก็คือแรงโน้มถ่วงที่ไม่สม่ำเสมอทั่วทั้งพื้นผิวโลก
แรงโน้มถ่วงไม่เท่ากันเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราสามารถแบบว่าทำให้มหาสมุทรทั่วโลก มันนิ่งสนิทได้เลย ไม่มีลม ไม่มีคลื่น ไม่มีน้ำขึ้นน้ำลง ให้มันอยู่ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงอย่างเดียวล้วนๆเนี่ย
ค่ะ
ระดับน้ำทะเลที่นิ่ง ๆ สงบๆเนี่ย เมื่อเราลากเส้นระดับน้ำทะเลเฉลี่ย mean sea level นี้ ให้มันต่อเนื่องไปทั่วทั้งโลกเลยนะ ทั้งบนพื้นทวีป ทั้งใต้มหาสมุทร เราจะได้พื้นผิวสมมุติขึ้นมาอันหนึ่ง ผิวอันนั้นแหละครับ คือ Geoid พูดง่ายๆ มันคือพื้นผิวที่ทุกจุดบนนั้น มีค่าศักย์โน้มถ่วงเท่ากันหมด หรือเป็นพื้นผิวที่แสดงระดับที่แท้จริงตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง
แล้วทำไมแรงโน้มถ่วงถึงไม่สม่ำเสมอล่ะคะ ปกติเราเรียนมาว่าค่า G มันก็ประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองไม่ใช่เหรอคะ
ค่า 9.8 นั่นเป็นแค่ค่าเฉลี่ยครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย แรงโน้มถ่วงณจุดต่างๆ บนโลกมันต่างกันเล็กน้อยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่ามวลสารใต้เปลือกโลกเราเนี่ย มันกระจายตัวไม่เท่ากันครับ บางที่อาจจะมีชั้นหินที่หนาแน่นมากๆ อย่างเช่นใต้เทือกเขาสูงๆ บางที่อาจจะเป็นร่องลึกมหาสมุทรที่เปลือกโลกบาง หรือว่าความหนาแน่นของหินในชั้นแมนทลมันต่างกันไป บริเวณไหนที่มีมวลสะสมอยู่เยอะ แรงโน้มถ่วงตรงนั้นก็จะแรงกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อย ส่วนตรงไหนที่มวลน้อยกว่า แรงโน้มถ่วงก็จะอ่อนกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อยเหมือนกันครับ
อ๋อ พอแรงโน้มถ่วงมันไม่เท่าๆกันเป๊ะๆ มันก็เลยส่งผลต่อระดับน้ำทะเลสมมุติที่เราเรียกว่า Geoid
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ผลก็คือพื้นผิว Geoid เนี่ยมันไม่ได้เรียบเนียนเหมือนทรงกลมแป้นหรือ Ellipsoid ที่เป็นโมเดลคณิตศาสตร์นะครับ แต่มันจะมีลักษณะครุขระ เป็นหลุมเป็นบ่อ หรือบางทีเขาก็เปรียบเปรยว่าเหมือนมันฝรั่งหรือลูกแพรบิดเบี้ยวๆนะครับ
มันฝรั่ง ลูกแพร
ครับ คือถ้าเราเทียบกับทรงรีอ้างอิงหรือ Ellipsoid แล้วเนี่ย Geoid จะมีทั้งส่วนที่นูนสูงขึ้นมา bump ในบริเวณที่แรงโน้มถ่วงมันแรงกว่าปกติ แล้วก็มีส่วนที่ยุบต่ำลงไป dip ในบริเวณที่แรงโน้มถ่วงมันอ่อนกว่าปกติด้วยครับ
โห นึกภาพตามแล้ว โลกเรานี่เหมือนมีเนิน มีหลุมที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย สรุปก็คือทรงกลมแป้น Ellipsoid เป็นแค่โมเดลทางคณิตศาสตร์ เรียบๆที่คิดเรื่องการหมุนเข้าไปแล้ว แต่ว่า Geoid คือรูปทรงจริง ๆ ที่มันขรุขระไปตามแรงโน้มถ่วงที่ไม่เท่ากัน
เยี่ยมเลยครับ เข้าใจตรงประเด็นมากๆ Ellipsoid คือโมเดลคณิตศาสตร์ครับ ทำให้มันเรียบ คำนวณง่าย ส่วน Geoid คือความจริงทางกายภาพที่ซับซ้อนกว่า ซึ่งมันสะท้อนการกระจายตัวของมวลที่ไม่เท่ากันจริง ๆ ข้างในโลกเรา
แล้วความขรุขระของ Geoid นี่แหละค่ะ ที่มันส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเรื่อง GPS ใช่ไหมคะ มันกระทบยังไงคะอาจารย์
ใช่ครับ อันนี้คือจุดสำคัญมากเลย ระบบ GPS ที่เราใช้กันในมือถือในรถยนต์เนี่ยนะครับ เวลาคำนวณตำแหน่งมันก็บอก latitude longitude แล้วก็ความสูงมาด้วย
ค่ะ ความสูง
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ค่าความสูงที่ GPS บอกเนี่ย มันดันไปเทียบกับโมเดล Ellipsoid ที่เรียบๆง่ายๆอันนั้น
อ๋อ ไอตัวโมเดลเรียบ
ใช่ครับ ไม่ใช่เทียบกับ Geoid ซึ่งเป็นระดับอ้างอิงตามแรงโน้มถ่วงจริง ๆ ของโลก
อ้าว แต่ว่าความสูงที่เราใช้กันจริง ๆ อย่างบนป้ายบอกระดับความสูงยอดเขา หรือในงานก่อสร้างงานทำแผนที่อะไรพวกนี้ มันต้องอิงกับระดับน้ำทะเลเฉลี่ยจริง ซึ่งก็คือ Geoid ไม่ใช่หรอคะ
ถูกต้องเลยครับ ความสูงที่เราใช้กันในทางปฏิบัติส่วนใหญ่ เขาเรียกว่าความสูง orthometric height ซึ่งวัดเทียบกับ Geoid ครับ เพราะมันคือระดับอ้างอิงตามธรรมชาติจริง ๆ ทีนี้พอ GPS บอกความสูงเทียบกับ Ellipsoid แต่เราต้องการความสูงเทียบกับ Geoid
มันก็เลยไม่เท่ากัน
ใช่ครับ มันก็เลยเกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นมา
แล้วมันคลาดเคลื่อนมากน้อยแค่ไหนคะ
นี่คือส่วนที่น่าทึ่งครับ ในบางพื้นที่ของโลกนะ ความแตกต่างระหว่างพื้นผิว Ellipsoid กับพื้นผิว Geoid เนี่ยอาจจะสูงถึง 100 เมตรได้เลย
100 เมตร
ครับ หมายความว่าถ้าเรายืนอยู่บนยอดเขาสักลูก อ่านค่าความสูงจาก GPS ในมือถือเราเนี่ย อาจจะได้ค่าที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าความสูงจริง ๆ ที่เขียนไว้บนป้ายเนี่ย ไปได้ถึง100 เมตรเลย ขึ้นอยู่กับว่าตรงนั้น Geoid มันนูนหรือมันยุบตัวเมื่อเทียบกับ Ellipsoid มากน้อยแค่ไหน
ต่างกันเป็น100 เมตร นี่มันเยอะมากเลยนะคะ เหมือนเรายืนอยู่บนตึกประมาณ 30 ชั้น แต่ GPS อาจจะบอกว่าเราอยู่ระดับพื้นดิน หรืออยู่สูงขึ้นไปอีก 30 ชั้นก็ได้
ประมาณนั้นเลยครับ เยอะมากๆ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะครับ ว่าทำไมในการทำงานที่ต้องการความแม่นยำเรื่องความสูงมากๆ อย่างงานสำรวจรังวัด วิศวกรรมโยธา การสร้างเขื่อน การวางท่อ หรือการทำแผนที่ภูมิประเทศเนี่ย เขาถึงไม่สามารถใช้ค่าความสูงดิบๆ จาก GPS ทั่วไปได้เลย ต้องมีการใช้แบบจำลอง Geoid Geoid Model ที่มีความละเอียดสูง มาช่วยคำนวณปรับแก้ค่าความสูงจาก Ellipsoid ให้เป็นความสูง orthometric ที่ถูกต้องเทียบกับ Geoid ก่อนเสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่อย่างนั้นการก่อสร้างการวางแผนต่างๆ อาจจะผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลยครับ
เพิ่งเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมบางทีเปิด GPS ในรถแล้ว ค่าความสูงมันดูแปลกๆ หรือต่างจากป้ายข้างทางเยอะๆ มันมีเบื้องหลังซับซ้อนขนาดนี้นี่เอง นอกจากเรื่องความสูง GPS แล้วค่ะ ความไม่สม่ำเสมอของแรงโน้มถ่วงเนี่ย มันยังทำให้เกิดอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความผิดปกติของแรงโน้มถ่วง Gravity anomalies แบบถาวรขึ้นมาบนพื้นผิวโลกเลย บริเวณที่ Geoid มันยุบตัวลงต่ำกว่าทรงรีอ้างอิง Ellipsoid เนี่ย ก็แสดงว่าแรงโน้มถ่วงตรงนั้นมันอ่อนกว่าปกติ เราเรียกว่า negative anomaly ส่วนบริเวณที่ Geoid มันนูนสูงขึ้น ก็แสดงว่าแรงโน้มถ่วงตรงนั้นแรงกว่าปกติ เรียกว่า positive anomaly ครับ
แล้วมีจุดไหนบนโลกที่เห็นความผิดปกตินี้แบบชัดๆ เด่นๆ บ้างไหมคะ แบบสุดขั้วเลย
มีจุดที่เด่นๆ เลยครับ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาสนใจกันมาก อย่างเนินสูงสุด highest geoid anomaly นะครับ มักจะอยู่แถวๆ มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ใกล้ๆไอซ์แลนด์ บริเวณนี้เชื่อกันว่ามีมวลใต้พื้นโลกหนาแน่นทำให้แรงโน้มถ่วงสูงกว่าปกติ Geoid ก็จะนูนขึ้นมาจากทรงรีอ้างอิงมากที่สุด ส่วนหลุมต่ำสุดที่ดังมากๆเลยก็คือ หลุมแรงโน้มถ่วงในมหาสมุทรอินเดีย Indian Ocean Geoid Low หรือ IOGL
หลุมแรงโน้มถ่วง
ใช่ครับ มันอยู่ทางตอนใต้ของอินเดียกับศรีลังกา บริเวณนี้เนี่ยมีความหนาแน่นของมวลใต้โลกลึกลงไปค่อนข้างต่ำทำให้แรงโน้มถ่วงอ่อนกว่าปกติมากๆเลย พื้นผิว Geoid ก็จะยุบตัวต่ำลงไปจากทรงรีอ้างอิงมากที่สุดในโลก เหมือนเป็นแอ่งหรือหลุมขนาดใหญ่ของแรงโน้มถ่วงเลยครับ
โห มีทั้งเนินทั้งหลุมแรงโน้มถ่วงเลย น่าสนใจมากค่ะ แล้วปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์เขามีวิธีติดตาม หรือวัดรูปทรงโลกที่มันซับซ้อน แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นี้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยหลายอย่างเลยครับ ที่ใช้วัดแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะจริง ๆ แล้วรูปทรงโลกกับสนามความโน้มถ่วงเนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ตลอดเวลานะครับ ตัวอย่างเช่น GPS หรือ GNSS ความแม่นยำสูง อันนี้ไม่ใช่ GPS มือถือทั่วไปนะครับ แต่เป็นเครือข่ายสถานีรับสัญญาณถาวรที่ตั้งอยู่ทั่วโลกเลย มันสามารถตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งและความสูงได้ละเอียดระดับมิลลิเมตร ช่วยติดตามการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก หรือการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลได้ดีมาก Satellite Laser Ranging SLR อันนี้คือสถานีภาคพื้นดินจะยิงเลเซอร์ขึ้นไปที่ดาวเทียม ที่มีแผ่นสะท้อนติดอยู่ แล้วก็วัดเวลาที่เลเซอร์เดินทางไปกลับอย่างแม่นยำมากๆ เพื่อคำนวณระยะทางแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งได้ละเอียดสุดๆ ช่วยสร้างแบบจำลองรูปทรงโลกกับสนามความโน้มถ่วงให้แม่นยำขึ้นไปอีก แล้วก็มีดาวเทียมสำรวจสนามความโน้มถ่วงโดยเฉพาะเลยครับ อย่างภารกิจ GRACE หรือ GRC4 ที่ดังๆ เนี่ยเขาใช้ดาวเทียมคู่แฝดบินตามกันไปรอบโลก แล้ววัดระยะห่างระหว่างกันที่เปลี่ยนไปเล็ก ๆ น้อย ๆ ตลอดเวลา
วัดระยะห่างระหว่างดาวเทียม
ใช่ครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงของแรงโน้มถ่วงข้างล่างเนี่ย มันจะส่งผลต่อวงโคจรของดาวเทียมทำให้ระยะห่างมันเปลี่ยนไปนิดหน่อย พอวัดตรงนี้ได้ เขาก็จะรู้ว่าสนามความโน้มถ่วงเปลี่ยนไปยังไง ซึ่งมันสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของมวลเช่น น้ำใต้ดิน แผ่นน้ำแข็ง หรือการเปลี่ยนแปลงในเนื้อโลก
โห ฟังดูแล้วการวัดรูปทรงโลกนี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ข้อมูลที่ได้จากการวัดพวกนี้สำคัญมาก ๆ ต่อการพัฒนาระบบนำทางให้แม่นยำขึ้น การรักษามาตรฐานเวลาโลก ซึ่งต้องคำนึงถึงผลจากความโน้มถ่วงด้วยนะครับ การทำแผนที่ การศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็การทำความเข้าใจปรากฏการณ์ต่าง ๆ ของโลกเราอีกเยอะเลย
สรุปการคุยกันของเราวันนี้เลยนะคะ โลกที่เราอยู่เนี่ยไม่ได้กลมเกลี้ยงเหมือนในภาพจำแต่เป็นทรงกลมแป้นเพราะการหมุน แล้วที่ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกก็คือ รูปทรงตามแรงโน้มถ่วงจริง ๆ ที่เรียกว่า Geoid ซึ่งมีลักษณะขรุขระเหมือนมันฝรั่งหรือลูกแพร์บิดเบี้ยว
ครับผมกลมสวยๆ สีน้ำเงินที่เราเห็นจาก NASA หรือจากที่ต่างๆ เนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นภาพที่ปรับให้ดูง่ายดูสวยงาม แต่ความจริงทางกายภาพแล้ว โลกเรามีรูปทรงที่บิดเบี้ยกว่านั้น และยังเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอด้วยตามพลวัตภายในโลก แล้วก็แรงโน้มถ่วง การทำความเข้าใจแล้วก็วัดรูปทรงที่แท้จริงนี้ก็เป็นงานสำคัญแล้วก็ท้าทายมากๆของนักวิทยาศาสตร์สาขา Geodesy หรือธรณีศาสตร์กายภาพครับ
มันทำให้เห็นเลยนะคะว่าโลกเราเนี่ยซับซ้อนแล้วก็น่าอัศจรรย์กว่าที่ตาเราเห็นจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ชวนให้คิดต่อไปได้อีกนะครับว่า นอกจากผลกระทบต่อ GPS หรือการวัดความสูงที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยไอ้ความไม่กลมไม่เรียบ แล้วก็ความไม่สม่ำเสมอของแรงโน้มถ่วงในระดับนี้ มันอาจจะมีอิทธิพลอะไรซ่อนเร้นอยู่ต่อปรากฏการณ์ธรรมชาติขนาดใหญ่อื่นๆ ที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจมันดีพอก็ได้
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นมันอาจจะส่งผลต่อรูปแบบการไหลเวียนของกระแสน้ำลึกในมหาสมุทรหรือเปล่า หรือว่าการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกในระยะเวลามากๆ หรือแม้แต่รูปแบบสภาพอากาศบางอย่าง มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวพันกันอยู่ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นคำถามที่ยังรอการค้นคว้าหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตครับผม
น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ